Episode ที่ เจ็ด ความเงียบคือประตูสู่จิตใจ เราคุ้นเคยกับเสียงรอบตัว แต่เราไม่ค่อยคุ้นเคยกับความเงียบในใจ นักวิทยาศาสตร์พบว่า เมื่อคนได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไร้ซึ่งสิ่งเร้า สิ่งกระตุ้น ความคิด ความรู้สึกที่ไม่ถูกใจ สมองจะเข้าสู่ภาวะฟื้นฟู ความเงียบทำให้เราได้ยินเสียงในใจว่า ตอนนี้เราต้องการอะไรจริงๆ ตัวอย่างจากผู้ฝึกจริง คุณผู้หญิงวัย ห้าสิบ ปี ทางออสเตรเลียบอกกับเราว่าการนั่งเงียบๆ สิบ นาทีใต้ต้นไม้หลังบ้าน ทำให้เธอเข้าใจว่าความเหงาหรือความรู้สึกไม่เป็นที่ต้องการของเธอไม่ใช่ปัญหา แต่มันคือความปรารถนาที่เธออยากเชื่อมโยงกับตัวของเธอเอง แบบฝึกหัดเลือกช่วงระหว่างวัน วันละ สิบ นาที หรือช่วงที่คุณว่าง ปิดเสียงทุกอย่าง ปิดอุปกรณ์สื่อสาร และนั่งอยู่เฉยๆ ไม่ทำอะไรเลย เมื่อครบเวลา ให้คุณอยู่กับตัวเอง แล้วฟังเสียงในหัวใจของคุณ หรือหากคุณมีสมุดบันทึก ให้คุณเขียนบันทึกว่า ฉันได้ยินอะไรบ้างในใจ